สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกอร์ทาโร่ คลิปนี้เราจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาถึงชาวราศีกันย์กันแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหม เจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเราศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยมีหรือเปล่า จะมีอุบัติเหตุหรือว่าจะมีคดีความอะไรเกิดขึ้นไหมหากมีเราจะป้องกันยังไง ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใด ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใด มาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม สำหรับใครที่สนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อมาดามนะคะ เข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัช หรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์อยากจะหารายได้เสริม ตอนนี้มาดามเปิดสอนออนไลน์อยู่ที่เอ่อที่สยามดวงอะคาเดมี่นะคะ ค่าเรียนถูกมาก เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่แล้ว search หาชื่อมาดามณัชคนอ่านดวง บอกรหัส พี เอ็น หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าเรียน บอกรหัส เอ็น ยู หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าอุปกรณ์การเรียน หรือใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์แปลกใหม่ เอาไปใช้ออกงานอีเวนต์ได้ ก็คือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนนะคะ โดมิโนไม่ใช่ไม่เคยมีใครใช้มาก่อน มีคนใช้แล้วแต่เพียงแต่ของมาดามเนี่ยคิดค้นออกมาด้วยการที่ว่าสามารถเอาโดมิโนมาตั้งพื้นดวงได้ดูฮวงจุ้ยได้ ใครสนใจอยากจะเรียนมาดามจะเปิดสอนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ใกล้วัดใหม่ยายแป้น ในวันที่ ห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรียนวันอาทิตย์วันเดียวนะคะ เอ่อ อาทิตย์ละหนึ่งวันนะคะ เรียนเฉพาะวันอาทิตย์ ห้า ครั้งจบ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ใครสนใจที่อยากจะเรียนก็ ติดต่อทัก inbox มาได้นะคะ ช่วงนี้มาดามกำลัง เอ่อ ช่วงนี้มีโปรโมชั่น ใครสนใจก็รีบมาสมัครซะก่อนที่จะหมดโปร มีส่วนลดค่าเรียน ห้าร้อย บาท เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกันย์ในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไร ในช่วงปลดล็อกโควิดใหม่ๆ ทุกคนทุกราศีต้องมีปัญหาเกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูว่าเรามาถึงชาวราศีกันแล้ว ปัญหาของชาวราศีกันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม หรือว่าจะลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ก่อนอื่นมาดามขออนุญาตชาวราศีกันทุกท่าน ขอจับไพ่แทนคุณนะคะ ใบแรกคิงถ้วย อัศวินดาบ เทมเพลน แปดเหรียญ ราชาไม้เท้า นะคะ สิบถ้วย และราชินีเหรียญ สี่ดาบ The Moon Lover สองไม้เท้า แล้วก็อัศวินถ้วยนะคะ ชาวราศีกันในช่วงครึ่งปีหลัง คุณอาจที่จะยังติดภาระหรือว่ายังติดค้างหน้าที่หรืออาจที่จะยังขยับเขยื้อนตัวออกจากสถานที่เดิมๆหรือที่เดิมๆสิ่งเดิมๆยังไปไม่ได้ต่อให้อยากจะไปแค่ไหนมันเหมือนยังติดขัดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เพียงแค่รอเวลาแต่ถามว่ารอเวลาแล้วจะไปได้จะมีโอกาสได้ไปไหมไม่ว่าใครก็ตามนะคะชาวราศีกันที่คิดว่าอยากจะขยับขยายออกจากงานหรือไปที่อื่นหรือไม่อยากอยู่ตรงนี้มันไปได้แต่ขอขอรอเวลาเท่านั้นเองรอระยะเวลาสักพักหนึ่งในช่วงนี้อาจจะยังมีอุปสรรคในการที่จะ ไปไหนมาไหนนะคะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีเสน่ห์นะ มีคนเข้ามานะคะแล้วก็เป็นช่วงที่เรียกว่า ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่าย แล้วก็ต้องระมัดระวังการอ่อนไหวง่ายของเราเนี่ยเราจะไปคล้อยตามคนง่ายมันอาจที่จะทำให้เราเนี่ย ถูกหลอกได้หรือว่าทำให้เราโดนยุแหย่ได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยต้องหนักแน่นให้มากๆเป็นช่วงที่อาจที่จะต้อง เปิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปลดล็อกใหม่ๆอ่ะนะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปเนี่ยมันเป็นการปลดล็อกที่เรียกว่าเพิ่งจะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอาจที่จะต้องฟันฝ่ากับเรื่อง เรื่องงานเรื่องธุรกิจส่วนตัวของคุณนะคะให้มากยิ่งขึ้นอาจจะต้องเหนื่อยมากขึ้นอาจจะต้องมีการเดินทางมีการติดต่อไปพูดคุยเจรจาสื่อสารมากกว่าเดิมนะคะการที่เราจะมาอยู่หยุดอยู่นิ่งๆเนี่ยมันไม่ไม่เกิดผลสำเร็จแน่เลยนะคะทีนี้เราอาจที่จะอยากขยับขยายหรืออาจที่อาจที่จะบางคนอาจจะอยากไปต่างประเทศหรือบางคนอาจจะอยู่ต่างประเทศและอยากจะกลับมาในประเทศมันยังติดขัดที่จะยังมาไม่ได้รออีกสักนิดนึงหรือไม่ก็ต้องรอไปจนกระทั่งถึงปลายปีเลยมันถึงจะใช้มันถึงจะใช้ชีวิตได้เป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้น ชาวราศีกันในช่วงที่ครึ่งปีหลังเนี่ยถามว่าเงินทองขาดมือไหมเงินทองก็ไม่ขาดมือนะแต่เราอาจที่จะต้องเป็นช่วงที่ รู้สึกว่ามันเหมือนกับกลัวๆกล้าๆกับการที่จะตัดสินใจทำอะไร ยังไม่ค่อยแน่ใจยังไม่รู้เลยว่าทำไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นมาอีกหรือเปล่าโควิดมันจะถูก มันจะต้องมามีการถูกกักตัวอีกหรือเปล่า มันจะย้อนกลับมาอีกหรือเปล่า มันก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอะลังเลโลเลไม่กล้าตัดสินใจแล้วเป็นช่วงที่ต้องการคำปรึกษามากที่สุดนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าชาวราศีกันย์ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยรายได้ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ รายได้ในช่วงนี้บอกได้เลยว่าต้องเหนื่อยมากๆ เหนื่อยในที่เนี้ยมันไม่ใช่เหนื่อยแล้วว่าแล้วมันจะได้เงินแบบเป็นกอบเป็นกำหรือว่าจะเยอะนะ มันก็กลายเป็นว่าเหนื่อยแต่ว่า รายได้น่ะมันยังคงที่ยังเหมือนเดิมไม่ได้มากไปกว่าเดิม แต่ความเหนื่อยเหนื่อยมากกว่าเดิมนะคะ แล้วไม่ทั้งความเหนื่อยทั้งความเสี่ยง มันจึงมีความรู้สึกว่าสำหรับคนที่ทำงานประจำมันก็เลยกลายเป็นมีความรู้สึกว่า ฉันอยากที่จะได้รายได้ที่ดีกว่านี้ น่าจะให้ความยุติธรรมมากกว่านี้ งานมันเหนื่อยขึ้นงานมันหนักขึ้น แต่ทำไมรายได้มันเหมือนเราเท่าเดิมเลยนะคะ ตอนนี้ต้องทำความเข้าใจสักนิดนึงว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นด้วยกันทุกคนนะคะ แม้กระทั่งไม่ว่าคุณจะเป็นลูกน้องหรือคุณจะเป็นเจ้านาย คุณโดนผลกระทบไปหมด เพราะฉะนั้นต้องอลุ่มอล่วยซึ่งกันและกันมันถึงจะอยู่รอดได้นะคะ ทีนี้รายจ่ายล่ะเป็นยังไง รายจ่ายเยอะมาก อย่าเครียดอย่าคิดมากนะคะ มันอาจจะมีการล้มเจ็บเกิดขึ้นได้ หรือบางทีรายจ่ายจะหมดไปกับการเจ็บป่วยเจ็บป่วยในที่นี้อาจจะไม่ใช่ตัวเราคนเดียว อาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ ซึ่งเป็นรายรายจ่ายที่ไม่สามารถที่เราเราจะปฏิเสธได้เลย แต่ถามว่ามันมีรายได้เข้ามาเท่านี้มันมีรายจ่ายที่จะต้องเข้ามาอย่างที่ไม่คาดคิดอย่างเงี้ย แล้วเราจะเป็นหนี้เป็นสินไหม มันไม่ถึงขั้นเป็นหนี้เป็นสิน มันจะมีงานเข้ามาอยู่ตลอดเวลา <coughs> ขออภัยค่ะ มันจึงทำให้เราอะเงินไม่ขาดมือนะ ยังอยู่ได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราเงินขาดมือแล้วเราเดือดร้อนเราจะไปพึ่งพาใครได้ พี่น้องพึ่งพาได้ไหม พี่น้องพอที่จะพึ่งพาได้นะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ เอ่อจิตใจดีอบอ้อมอารีอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไปพูดไปบอกไปขอความช่วยเหลือเนี่ย เราก็จะได้รับการช่วยเหลือจากพี่น้องเพียงแต่ตัวเราเองอาจจะศักดิ์ศรีเยอะ หรือว่าไม่กล้าที่จะไปพูดไปบอกเขา ถ้าคุณกล้าที่จะพูดจะบอกเขาก็จะช่วยเหลือคุณได้นะคะสำหรับชาวราศีกันที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ เราจะไปพึ่งคุณพ่อคุณแม่ได้ไหม คุณแม่พึ่งได้นะ คุณแม่ก็ยังยังพอมีศักยภาพพอที่จะช่วยเหลือลูกได้ พอที่จะพึ่งได้นะคะ ถามว่าพึ่งคุณพ่อได้ไหมคุณพ่อก็พึ่งได้นะคะ คุณพ่อเป็นคนใจดีมีเมตตา เพราะฉะนั้น <coughs> เราเดือดร้อนมา ถ้าเราพูดเราบอกเขาเขาช่วยเรา ถ้าเราไม่พูดไม่บอกเนี่ย มุมมองของคนทั่วไปเขาจะมองเห็นว่าเหมือนคุณมีความสุข คุณไม่ค่อยได้เก็บความทุกข์เอาไว้ เพราะฉะนั้นเขาเลยมองว่าคุณอะมีเงินนะคะ ในสายตาของคนทั่วไปเขามองว่าคุณมีเงิน เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เอ่ยปาก ไม่มีใครรู้ว่าคุณไม่มีนะสำหรับชาวราศีกันถ้าเดือดร้อนจริงๆ ก็ต้องแสดงตัวออกมาบ้าง พูดพูดออกไปบ้าง ขอความช่วยเหลือบ้างแล้วถึงจะได้ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีล่ะ แล้วก็ลูกคนเดียว ไม่มีพี่น้องให้พึ่งพาเราจะพึ่งพึ่งเพื่อนฝูงได้ไหมเพื่อนฝูงพอพึ่งได้แต่ไม่มากนักนะคะถ้าเราไปพึ่งเขามากๆเขาก็อาจที่จะเอ่อ ไม่ หันหลังให้กับเราอะนะอาจจะไม่ไม่สนใจเราสักเท่าไหร่เพราะว่ากลัวว่าให้พึ่งไปแล้ว ไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่าให้พึ่งไปแล้วไม่รู้เราจะชักดาบหรือเปล่าเขามองเหมือนว่าเราอะไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวให้พึ่งไปแล้วเราเขาจะไม่ได้คืนนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนฝูงน่ะพึ่งได้บ้างไม่มากนักนะคะอย่าไปหวังอย่าไปตั้งความหวังอะไรมากนักแต่ถ้าสำหรับชาวราศีกันเนี่ยถ้าทำงานเป็นลูกจ้างประจำอยู่อ่ะคุณสามารถพึ่งเจ้านายได้นะเจ้านายพอที่จะพึ่งพาได้นะคะแต่ต้อง คุณต้องเจ็บป่วยหรือคุณต้องมีเหตุผลมากพอที่จะขอความช่วยเหลือจากเขาเขาถึงจะให้นะ <coughs> ทีนี้สำหรับชาวราศีกันบางคนที่ มีรายได้มีเงินอยู่แล้วแล้วในช่วงช่วงปลดล็อกอย่างเงี้ยอยากที่จะทำธุรกิจส่วนตัวควรที่จะทำไหมในช่วงนี้ในช่วงปลายปีนี้ควรทำไหมหรือถ้าทำแล้วจะเป็นยังไงนะคะหรือจะทำใกล้หรือไกลถึงจะดีถ้าทำใกล้บ้านชาวราศีกันเนี่ยมีโอกาสที่จะทำธุรกิจส่วนตัวได้นะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยแต่คุณต้องทำใกล้บ้านจะดีกว่าแต่ถามว่าทำใกล้บ้านไม่ดีเหรอทำใกล้บ้านคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่กล้านะคะมันรู้สึกว่าเหมือนมันเสี่ยงเกินไปมันก็เลยกลายเป็นว่าพอตัดสินใจจริงๆคุณก็คุณมีโอกาสที่จะทำทั้งใกล้และไกลได้แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือทำใกล้บ้านหนึ่งดูแลได้ทั่วถึงสอง คุณไม่เหนื่อยมากเกินไปแล้วการเงินของคุณเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นธุรกิจที่คุณทำเนี่ยมันอาจที่จะต้องเริ่มต้นแรกๆมันอาจที่จะต้องเหนื่อยนิดนึงคุณอาจจะต้องออกไปติดต่อเจรจาสื่อสารนะคะหาลูกค้าแต่ในที่เนี้ย มุมมองที่คนเขามองกันว่าคุณเป็นคนที่พูดเก่งคุยเก่งแล้วก็มีวาทศิลป์ทางด้านการพูดพูดจาหวานล้อมได้ดีเพราะฉะนั้นคุณเป็นเป็นคนที่ออกไปติดต่อหาลูกค้ามันจะประสบความสำเร็จมากกว่านะคะธุรกิจของคุณอาจจะก้าวหน้าไปได้ไกลอาจจะมีโอกาสในช่วงที่ถ้าปลดล็อกไปแล้วเนี่ยมันจะพัฒนาได้ไปถึงต่างประเทศได้เลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นน่ะก็ค่อยเป็นค่อยไปนะอย่ารีบร้อนจนเกินไปเดี๋ยวมันจะเหนื่อยเกินไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรพลิกล็อกเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยมันจะไปได้ดีและไปได้สวยนะคะมันจะทำให้ครอบครัวมีความสุขสบายในวันข้างหน้าได้แต่ทีนี้สำหรับบางคนที่ชอบเล่นหุ้นล่ะในช่วงเนี้ย จะเล่นหุ้นได้ไหมเล่นหุ้นดีไหมในช่วงครึ่งปีหลังสำหรับชาวราศีกันเล่นหุ้นได้นะเล่นหุ้นก็โอเคคุณจะจะไม่ว่าจะจับหุ้นตัวไหนก็ประสบความสำเร็จก็จะเขาเรียกว่าอะไรไม่ว่าจะช้อนซื้อหุ้นตัวไหนมันก็จะทำรายได้ให้กับคุณนะคะแต่สำหรับบางคนที่ชอบเก็งกำไรชอบซื้อมาขายไปอย่างเล่นพวกอสังหาริมทรัพย์ <coughs> ขออภัยนะคะ ซื้อที่ซื้อทางเพื่อเอามาเก็งกำไรเอามาขายจะดีไหมดีนะรายได้ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะคุณจะเจอที่ที่ดีแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณแต่เพียงแต่ว่าเมื่อ เราได้ที่มาแล้วเนี่ยคุณอาจที่จะต้องเป็นคนที่ไปติดต่อหาคนซื้อเองนะคะเราจะระหว่างนายหน้ากับตัวคุณมองว่าคุณพูดเก่งกว่าด้วยซ้ำไปคุณรู้จักคนเยอะคุณสามารถที่จะติดต่อแล้วก็หาคนมาซื้อที่ซื้อทางที่คุณคิดอยากจะเล่นเนี่ยได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะนี่เรามาดูเรื่องความรักของชาวราศีกันกันว่าชาวราศีกันคนโสดล่ะจะเป็นยังไงอยากมีคู่จังเลยนานแล้วที่เราไม่ได้มีใครเข้ามาในชีวิตหรือว่า อกหักอยู่อยากจะมีใครสักคนเข้ามาจะมีคนเข้ามาไหมมีนะจะเจอคนพูดเก่งคุยเก่งมีเสน่ห์ด้วยแต่เขาอาจจะดูค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอยู่ใกล้ๆแล้วมีความสุขแต่เราจะมองเขาว่าเหมือนคนเจ้าชู้เพราะว่าไอ้ความที่เขาพูดเก่งคุยเก่งเนี่ยเขาเลยมีเสน่ห์ตรงนี้พอเวลาใครคุยกับเขาแล้วจะติดเขาง่ายๆนะคะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราได้คบกับเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่สามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกว่า ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเขาจะสานต่อความสัมพันธ์กับเราจนถึงขั้นได้มีโอกาสลงเอยกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ เราต้องดูดีๆนะสำหรับคนเข้ามาเพราะชาวราศีกันคนที่จะเข้ามาในที่นี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีนิสัยเป็นผู้ใหญ่สักนิดนึงหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ และเป็นคนที่ขยันทำมาหากินด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีกันถ้าเราเจอคนที่ดีแล้วก็ต้องรักษาน้ำใจไว้อย่าอารมณ์ร้อนแต่ในที่นี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนอารมณ์ร้อนนะในช่วงครึ่งเดือนหลังแต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะท้อง่ายอาจที่จะเป็นการที่ทำอะไรแบบว่าไม่ค่อยกระตือรือร้นสักเท่าไหร่นะในช่วงครึ่งครึ่งเดือนครึ่งปีหลังไม่ใช่ครึ่งเดือนขออภัยนะคะในช่วงครึ่งปีหลังเพราะฉะนั้นชาวราศีกันในช่วงครึ่งปีหลังถ้าจะให้ดีขึ้นคือคุณต้องกระตือรือร้นให้มากกว่านี้นะคะเรามาดูถึงว่าเจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเราสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่เพื่อนร่วมงานเขารักคุณดีนะเขามองเห็นว่าคุณเป็นคนที่อบอ้อมอารีเพื่อนร่วมร่วมงานจึงรักคุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็เลยทำงานได้อย่างสบายอกสบายใจไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานแต่สำหรับเจ้านายล่ะเจ้านายคิดอย่างไรเจ้านายเป็นคนดีนะคะเขาก็ไม่มาวุ่นวายกับลูกน้องเป็นคนจิตใจดีแล้วก็มีน้ำใจด้วยซ้ำไปแต่ตัวเราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ อู้งานมากไปหน่อยไหมหรือบางทีอาจที่จะไม่ค่อยกระตือรือร้นกับการทำงานนะเจ้านายก็มองมองอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นน่ะอะไรที่ ขยันได้ควรขยันให้เขาถ้าเราเจอเจ้านายดีๆเพราะว่าเราจะไม่ได้เสียเราจะได้ไม่ต้องเสียงานดีๆไปนะคะแล้วเขาก็พิจารณาเราอยู่บางทีเราอาจจะมีการเจ็บป่วยอยู่เรื่อยๆจนเจ้านายยังคิดเลยว่าป่วยจริงหรือเปล่าหรือป่วยการเมืองหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมีเหตุผลหรือมีใบรับรองแพทย์ไปยื่นซะหน่อยเพื่อเป็นการการันตีว่าป่วยจริงนะไม่สบายจริงนะเขาจะได้รู้ว่าเออมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณแพ้อากาศหรือเปล่าหรือคุณเป็นภูมิแพ้ไหมหรือว่าช่วงอากาศมันร้อนเกินไปเรารับไม่ค่อยไหวเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ร้อนนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่า มันจะทำให้เราอ่ะเป็นช่วงที่ไม่สบายบ่อยนะ เราจะต้องบอกให้เจ้านายรู้ล่วงหน้าด้วยก็จะดีนะคะ อย่างเช่นว่า <coughs> ป่วยไปแล้วลาพักแล้วควรมีใบรับรองแพทย์ไหมเขาได้เห็น สำหรับใครที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวแล้วมีลูกน้องบริวาร ลูกน้องบริวารดีนะ ลูกน้องบริวารเขารักคุณ เขามีความรู้สึกว่าคุณรักลูกน้องเหมือนคนในครอบครัว คุณใช้พระคุณมากกว่าพระเดช ลูกน้องจึงมีความซื่อสัตย์แล้วก็รักคุณ เพราะฉะนั้นน่ะถือว่าสบายใจได้กับการที่ว่าเราได้ลูกน้องดีได้ลูกน้องรักเราแล้วเราเองเราก็เป็นคนที่รักลูกน้องด้วยเช่นกันนะคะ มันก็สบายใจได้ในเรื่องการทำงาน มาดูถึงว่า <coughs> สำหรับ คนที่วัยเรียน วัยเรียนวัยเอ่อวัยรุ่นกำลังอยากจะศึกษาต่อจบม หก แล้วจะได้ศึกษาต่อไหมหรือจบปริญญาตรีอยากต่อโทจะได้ต่อโทไหมในในมุมนี้มีโอกาสที่จะได้ต่อนะเพียงแต่ตัวเราเองเนี่ย กลัวอยู่เหมือนกันกลัวว่าต่อแล้วมันจะไม่จบนะคะกลัวว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้กลัวผู้ปกครองจะ ส่งเราต่อไม่ไหวในที่นี้เราไม่ต้องกลัวมากเกินไปผู้ปกครองยังมีศักยภาพพอที่จะส่งเราได้แต่ไอ้ที่มันจะไม่จบจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะตัวเราเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าพอเรียนไปแล้วมันไม่ค่อยกระตือรือร้นนะมันอาจจะกลายเป็นว่าหนังส่งหนังสือไม่ค่อยได้สนใจดูเท่าไหร่นะคะอาจจะ เออเขาเรียกว่าไปมีความรักซะก่อนนะคะสำหรับวัยรุ่นอาจจะไปอยู่ไปมีความรักซะก่อนเลยทำให้เสียการเรียนได้เพราะฉะนั้นต้องแยกแยะให้เป็นนะคะถ้าแยกแยะไม่เป็นคุณจะเรียนไม่จบนะคะสำหรับชาวราศีกันเรามาดูถึงสุขภาพชาวราศีกันกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างก็อาจจะมีช่วงที่ว่า เจ็บคอนะ เจ็บคอไอมีเสมหะต่อมทอนซิลอักเสบแล้วก็ไทรอยด์อาจจะเป็นเกิดขึ้นมาได้หรือตึงที่เส้นสมองแล้วมันมาปวดที่ตรงต้นคอได้นะคะเพราะว่าเราอาจจะใช้ความคิดมากไปหน่อยหรือเป็นช่วงที่เราป่วยบ่อยไปหน่อยนะเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องการเป็นภูมิแพ้ด้วย <coughs> ระวังการเป็นภูมิแพ้ระวังการเป็นร้อนในที่จะทำให้คอเจ็บไอมีเสมหะเกิดขึ้นได้นะคะการที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยต้องระวังเรื่องเอ่อช่วงแขนบ่าไหล่นะคะอาจจะเป็นการนั่งทำงานอยู่กับที่แล้วทำอยู่ท่าเดิมๆที่เดียวอย่างใครทำคอมมันก็จะแขนมันก็จะวางอยู่ท่านะที่เดียวหรือใครที่ต้องเขียนหนังสือมากๆมันก็จะต้องแขนมันอยู่ท่าเดียวพอเรารู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ยกล้ามเนื้อแขนอ่อนแรงไหล่ติดนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้เราเวลาจะยกแขนยกอะไรเรารู้สึกว่าเราปวดเราขัด เวลาที่มีช่วงเบรกช่วงอะไรให้รีแลกซ์ด้วยการที่ว่ายกยกแขนเหวี่ยงแขนบ้างเพื่อให้ได้ เอ่อเขาเรียกว่าได้มีการออกกำลังกายได้มีการยืดหยุ่นกล้ามเนื้อต่างๆนะคะมันจะได้ไม่เป็น เขาเรียกว่า ไหลไม่ติดนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องระวังก็คือสำหรับใครที่อายุห้าสิบอัพไปแล้วไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย ผู้หญิงก็ให้ระวังเรื่องมดลูกนะคะมดลูกกำลังจะมีปัญหานะรอบเดือนเริ่มมาไม่ปกติวัยทองกำลังมาเยี่ยมเยียนเพราะฉะนั้นมันอาจที่จะทำให้คุณเนี่ยหนึ่งอารมณ์แปรปรวนสองเจ็บป่วยบ่อยเจ็บป่วยบ่อยในที่นี้สำหรับผู้หญิงที่วัยทองจะรู้ดีว่าบางคนนะคะไม่ได้เป็นทุกคนบางคนเนี่ยเจ็บป่วยโดยไม่รู้สาเหตุเพราะว่าฮอร์โมนข้างในมันเริ่มแปรปรวนละนะคะมันกำลังก้าวย่างเข้าสู่วัยทองเลือดจะไปลมจะมาเพราะฉะนั้นนะถ้าไม่อยากเป็นแบบนี้คุณไปหาหมอแล้วไปให้หมอตรวจแล้วก็กินยาปรับฮอร์โมนซะสำหรับคุณผู้ชายก็ต้องระวังเรื่องต่อมลูกหมากนะคะมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ ระวังเรื่องการนั่งนานๆแล้วเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะนั่งทำงานนานๆปวดเอวหลังสะโพกนะคะเอวหลังสะโพกต้นขามันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่า เป็นออฟฟิศซินโดรมปวดเมื่อยง่าย ก็เรียกง่ายๆว่าโรคขี้เมื่อยนั่นแหละนะคะแล้วก็ นอกนั้นแล้วจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากมันก็เป็นเอ่อ เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศถ้าโดยทั่วไปแล้ววัยรุ่นก็ถือว่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ เรามาดูถึงเรื่องว่าสังคมทั่วไปเนี่ยเขามองเราอ่ะมองชาวราศีกันว่าเป็นคนยังไงเขามองว่าคุณเป็นคนที่อบอ้อมอารีอลุ่มอล่วยโอนอ่อนผ่อนตามจิตใจดีนะคะมีน้ำใจนิสัยน่ารักมีเสน่ห์นะคะก็แต่สิ่งสำคัญตรงนี้คือเวลาคุณรักใครแล้วคุณจะรักจริงเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการรักจริงของคุณแล้วแต่คุณจะไม่ได้การรักจริงตอบกลับมาเพราะว่าคุณจะถูกหลอกซะได้ง่ายนะคะพอใครที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณแล้วเขาจะรู้ว่าคุณเป็นเป็นคนที่เวลารักใครแล้วรักทุ่มเทเลยรักจริงรักแบบไม่ได้หวังอะไรตอบแทนแต่โดยมักคนที่เข้ามาเขาอาจจะมาหลอกเราก็ได้มันจึงทำให้บางทีเนี่ยคุณกลัวจังกลัวที่จะรักเลยแหละนะคะเพราะว่าโดนหลอกซะจนเรารู้สึกว่าเราลังเลและเรากลัวเราไม่กล้าที่จะตัดสินใจว่าเราจะรักจะชอบใครดีมันก็จะกลายเป็นแบบนั้นไปได้แต่สำหรับใครที่เอ่อโอ้เมื่อกี้มาดาม พูดข้ามไปนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวมีคู่ครองแล้วนะคะความรักของคุณก็ช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันต่างคนต่างก็บ้าทำงานหาเงินเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราออกทำงานได้หาเงินได้ก็อยากที่จะปั๊มเงินเข้ามาให้เยอะๆระมัดระวังการทำงานมากๆทำงานหนักเกินไปไปโฟกัสแต่เรื่องรายได้จนอาจจะล้มเจ็บได้นะคะ <coughs> อ่ะเรามาต่อกันที่ว่า สำหรับคนที่ทำงานเอ่อทำธุรกิจส่วนตัวนะคะทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เนี่ยอยากรู้ว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะประสบความสำเร็จไหมสำหรับการทำธุรกิจส่วนตัว รออีกสักนิดนึงนะคะมันเป็นช่วงที่กำลังพัฒนากำลังจะดีขยับตัวดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นน่ะมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จภายในปีนี้แต่บอกได้เลยว่า ธุรกิจของคุณมันจะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายนะคะคนเริ่มรู้จักเยอะขึ้นมันพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นอดใจรออีกสักนิดหนึ่งมันจะกลายเป็นว่าประสบความสำเร็จได้แล้วมันจะส่งผลถึงการที่ว่าได้รายได้แบบเป็นกอบเป็นกำสำหรับชาวราศีกันนะคะหลังจากช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะเราก็มารอติดตามดูการพยากรณ์อีกรอบหนึ่งก็แล้วกันทีนี้เรามาดูถึงว่า ถ้าเรามีเพื่อนฝูงล่ะเพื่อนฝูงจะเป็นยังไงเพื่อนฝูงพึ่งพาได้ไหมเพื่อนฝูงจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดีเขาก็เอาด้วยนะถ้าไม่ดีเขาก็ตีจากนะบอกให้รู้ก่อนสำหรับเพื่อนฝูงของเราอ่ะเพราะฉะนั้นนะเราอาจจะเจอเพื่อนที่เรียกว่า เป็นชาวต่างชาติ ก็ได้นะถ้าถ้าเราจะตีว่าเพื่อนเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเขาอาจที่จะส่งเสริมเราทางด้านเรื่องการงานได้นะคะอาจที่จะมีการติดต่อทำธุรกิจกับเราทางด้านการงานที่ว่าเขาอยู่ทางต่างประเทศติดต่อมาทางเราอย่างเงี้ยมันจะอาจจะส่งเสริมกันทางด้านนี้ได้แต่ถ้าเพื่อนทั่วไปที่เราคบคบกันเนี่ยมันอาจจะเป็นการแค่เป็นเป็นแค่เพียงเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวไม่ใช่เพื่อนตายไม่ใช่เพื่อนแท้นะคะเพราะฉะนั้นนะก็ดูดีๆอาจจะมีแต่เพื่อนทางด้านธุรกิจมากกว่านะคะหาเพื่อนหาเพื่อนแท้หาเพื่อนที่จะรักเราจริงเนี่ยหายากส่วนใหญ่แล้วเราเนี่ยแหละเป็นคนรักเพื่อนมากกว่านะคะทีนี้เรามาดูถึงเรื่องศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยล่ะชาวราศีกันจะมีเกิดขึ้นไหมศัตรูเปิดเผยมีนะเกี่ยวกับด้านธุรกิจของคุณนี่แหละเกี่ยวกับด้านธุรกิจเกี่ยวกับด้านการเงินแต่ถามว่าทำอะไรคุณได้ไหม เขาเรียกว่าใหญ่เจอใหญ่นะคะทำอะไรเนี่ย ทำไม่ได้แต่ก็จ้องจะทำอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเป็น ศัตรูทางด้านธุรกิจแล้วเนี่ย ไพ่เตือนว่าคุณทำอะไรอย่าเชื่องช้าเกินไปกระฉับกระเฉงให้มากกว่านี้กระตือรือร้นให้มากกว่านี้คุณเป็นคนที่ทำอะไรเรื่อยๆเฉยๆระวังศัตรูน่ะเขาจะ แซงหน้าคุณได้เพราะมันเป็นศัตรูทางด้านธุรกิจศัตรูทางด้านการเงินนะคะเขาไม่อยากให้เราดีเกินหน้าเราเพราะฉะไอ้ดีเกินหน้าเขาเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะต้อง กระฉับกระเฉงให้มากกว่านี้กระตือรือร้นให้มากกว่านี้เขาจะได้ทำอะไรเราไม่ได้แต่ถ้าถามถึงศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆไม่มีนะคะสำหรับชาวราศีกันชาวราศีกันให้ระมัดระวังนะผู้หญิงจะเป็นศัตรูกับเราซะมากกว่านะคะสำหรับศัตรูเปิดเผยนะคะจะเป็นผู้หญิงซะมากกว่า จะคอยจ้องจ้องจับผิดเรา มันเขาเรียกว่าอะไรนะเลื่อนขาเลื่อยขาเก้าอี้เราอะให้เราอะได้ต้องลงจากตำแหน่ง ใครที่มีตำแหน่งใหญ่ๆอยู่แล้วก็อาจที่จะโดนแบบนี้ แต่ถามว่าทำได้ไหมทำไม่ได้นะ เพราะว่าคุณก็เป็นคนที่มีความสามารถถึงแม้เป็นช่วงที่เราอาจจะไม่ค่อยได้สบายไม่ค่อยสบายบ่อยป่วยบ่อย มีเรื่องที่จะต้องลาต้องหยุดอยู่เรื่อยๆ แต่ไอ้ประสบการณ์และความสามารถของคุณเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยยังสามารถอยู่ได้และอีกอย่างบวกกับคุณเป็นคนที่พูดเก่ง สามารถพูดให้ผิดเป็นถูกและถูกเป็นผิดได้ คุณเป็นคนเอาตัวรอดได้เก่ง เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เขาทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทไปซะจนทีเดียวก็ต้องระมัดระวังไว้บ้างก็จะดีนะคะ ค่ะ ถ้าถามถึงเรื่องจะมีคดีความอะไรเกิดขึ้นไหมสำหรับชาวราศีกันแล้วคดีความไม่มีนะคะ แล้วก็อุบัติเหตุก็ไม่มีด้วย ก็จะมีแต่แค่เรื่องว่าระมัดระวังสุขภาพใครที่อายุ สี่สิบ ไปปลายสี่สิบกลางๆไปปลายแล้วเนี่ยถึงห้าสิบเนี่ยให้ระวังเรื่องการเป็นวัยทอง วัยทองไม่ใช่มีแต่ผู้หญิงนะคะ ผู้ชายก็วัยทองได้ ผู้ชายวัยทองเนี่ยมันจะมาส่งผลมาที่อารมณ์ อารมณ์คุณจะแปรปรวนหงุดหงิดง่าย มันจะเหมือนกลายเป็นว่าคนอยู่รอบข้างจะมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณน่ะเป็นคนละคน มันไม่เหมือนตอนที่วัยรุ่นหรือไม่ไม่เหมือนก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช่อารมณ์แบบนี้ทำไมอยู่ดีๆอารมณ์แบบนี้นั่นก็คือคุณเริ่มเป็นวัยทองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะผู้ชายก็วัยทองได้ตรวจได้ ปรับฮอร์โมนได้ด้วยเช่นกัน ก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกันแล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ